ครับก็สวัสดีครับก็วันนี้วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ วันนี้จะพามาดูสละสาหรี่อินตันนะครับจะมาอัปเดตกันก็ เขามีดอกแล้ว ใกล้จะได้รู้เพศแล้วนะครับสำหรับสองเก้าห้าเป็นแขนงนำเข้านะครับสาหรี่อินตัน ซึ่งผมมองว่าเป็นตัวจบอีก เบอร์หนึ่งนะครับ ด้วยความที่ สละสาหรี่อินตันนะครับทุกสายพันธุ์นะครับก็คือจะมีสี่แปด สอง ห้าสี่หนึ่งแล้วก็สองเก้าห้า ทั้งสามสายพันธุ์จะมีขนาดเมล็ด เมล็ดนะครับที่เล็กมากนะครับเมล็ด เขาจะประมาณปลายนิ้วก้อยนะครับ ทำให้ เป็นเรือธงอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าผู้บริโภคนำไปทาน ก็จะ น่าจะชอบกันนะครับด้วยความที่รสชาติเขาได้แล้วก็เมล็ดเขาเล็กทำให้เหมือนอาจะมีกำไรสำหรับผู้บริโภคนะครับซึ่งเท่ากับว่าเมล็ดเขาน้อยนั่นเองนะครับ ถ้าเมล็ดเล็ก ก็เป็น สละอีกตัวหนึ่งนะครับที่ น่าจะทำ ในเชิงพาณิชย์นะครับตอนนี้ทางอินโดก็ยัง ขยายพันธุ์กันไม่ครบ ทุกสวนที่อยากได้นะครับเราก็ได้มาก่อนก็ เป็นอะไรที่โชคดีสำหรับ คนไทยนะครับ ก็เป็น สองเก้าห้านะครับที่เห็นอยู่ก็ มีดอกนะครับแล้วก็ได้ทำการ ตอนแขนงไว้ประมาณ ห้าต้นแล้วนะครับที่เห็นอยู่ก็จะ ตอนแขนงรอบๆนะครับแล้วก็เขาจะมี ดอกนะครับ ดอกที่ใกล้จะบานแล้วครับก็มีดอกอยู่ประมาณสี่ดอกนะครับ ใน ต้นนี้นะครับ มีแขนงนะครับเดี๋ยวก็ต้องตอนแขนงนี้อีกนะครับก็ ให้ดูทรงอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้อทรงเขา หนามกาบอะไรพวกนี้เขาจะโตมากนะครับโตประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย ลักษณะหนามเขานะครับ จะแน่นนะครับแน่นแน่น แน่นตรงไหนนะครับแน่นตรง ทางนะครับจะต่างกับพวก <coughs> ปนโดมาดูที่ หนาม ไม่ได้ถี่ขนาดนี้นะครับก็เรียกว่าแบบนี้ก็คือหนามถี่ๆที่ ทางใบเขานั่นเองนะครับ พอสังเกตแล้วจะเห็นว่า แน่นมากนะครับหนาม ก็สำหรับสองเก้าห้าค่อยดูโดยประมาณนะครับวันนี้ ก็อยู่เดี๋ยวไปให้ดูใบลักษณะใบของเขานะครับ ใบก็เชิงอ่าคล้ายๆกุหลาบเซนะครับก็กุหลาบเซปลูกอยู่ข้างๆนะครับเนี่ย กุหลาบเซ ก็ สังเกตว่า ใบของเขานะครับจะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าดูไกลๆก็คือแยกกันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งต่างจากพวกมาดูปนโดที่ใบเขาจะกว้างๆกว่านะครับ ก็จะอ่า ต่างกันนะครับ ก็เป็นเรือธงอีกตัวที่ราคาสูงแล้วก็ทุกคนพยายาม นำมาครอบครองให้ได้กันอยู่นะครับก็ ในส่วนนี้ก็ให้ดูกันโดยประมาณนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ